ใช้เข็มฉีดอะดรีนาลีนหนึ่งครั้งได้กิฟจับตรง กระโดดปีนขอบไม่เอาอันนี้ไม่ชอบ ยอด
เอ๊ะ
มาถึงก็ละ
ไปไหนดี
มาถึงก็ระเบิดก่อนเลย อ่าผมกำลังคำนวณอยู่พี่ อันนี้ได้ไหมได้ไหม
เป็นอะไรกับคำล่า
เป็นพี่น้องกัน นี่ มาร์คผมร่อนหน่อย ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ถ้าร่อนถึงอะ ฟูเลยอะ
ไหนวะ
ภัตตาคาร
อ๋อ
ภัตตาคาร บ้านซันจิ
ทำไม่ถึงยังไงวะ
ก็เอารถไงพี่ ไม่อยากเลยเนี่ยถนนมันยาวอยู่แล้วเนี่ยรถมีที่แยกกันนะ เพื่อนมากับเราเหรอ เอาวะเพื่อน
น่าจะ
มามามาเพื่อนมา เนี่ย เพื่อนโดดแบบระแวงว่ามึง mark นี่จริงเหรอมึงโดดถึงกันเหรอ เพื่อนบอกกูไปนี่ดีกว่า เพื่อนมาหารถเหมือนเราเลย ข้างล่างมีรถส้มอยู่
นี่ส้ม
เอารถส้มเหรอ
มีเคียงร่อน
มีคนนะมีคนนะมีคนลงนะรถส้มมีคนลงนะ
ส้ม ถอนสินู่นมีข้างหน้ารถ
สามคนนะรถส้มอ่ะ ถึงรถแล้วคนหนึ่ง แล้วก็เครื่องร่อนสองคนไม่มีน้ำมันลอยมาก็ไร้ค่า แล้วก็ พี่มารถฟ้าเหรอพี่
ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้ว รถระวังรถส้มชนนะรถส้มมาจะถึงแล้วนะ แล้วก็มีรถ รถตู้ รถตู้กำลังแวะรับผู้โดยสารอยู่ เอ้ยชนว่ะพี่เชา <laughs> พี่เชาวิ่งไปชนเหรอ ทฤษฎีรถบัมนี่ว่า แล้วมามาฟาร์มที่เดียวกันด้วย เอากลิ้งกลิ้ง สรุปแล้วก็มีคนคิดเหมือนเราแล้วก็เอารถมานี่ใช่ไหม
น่าจะ
เออมันคิดเหมือนเรา
ตกลงตรงนู้นมีคนใช่ไหม
มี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 
เอาไง
ฮะ
จะบวกยึดพื้นที่ไหม
เอาเหรอจะเอาเหรอ รถใครมาวะ ไป ที่จริงมีรถข้างหน้ารถแดง <laughs> จะเอาคันนั้นแหละไปตอนแรกไปไหนอะเข้าวงเหรอ ข้ามสะพานก็ได้จริงๆเดี๋ยวไม่ทันแล้วแต่ว่า
ฮะ
ข้ามสตางค์ไปเล่นโพดีกว่า
อัน
หรือไม่ก็ ข้ามสะพานข้างหน้าเนี่ยตามถนนนะเลี้ยวขวาตามถนนไปเลย แล้วก็เข้าวงแล้วก็ที่ไหนก็ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรง
ตรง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 ไปเลยตรงไปข้ามสะพานไป แล้วก็ มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ไม่มีใครไปถึง ขอบวง เราฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวพอวงบีบแล้วเราค่อยเข้าวงก็ได้ ถ้ามีคนไม่เอาก็ได้นะเปลี่ยนก็ได้แต่ตรงนี้มันขอบวงพอดีไง
Five minutes later.
ตรงนี้มีคูณหกนะ
เลดจัดมึงไหมได้คูณแปดแล้ว
red dot มีอยู่ข้างหลังอะเยอะแยะ red dot หลังอาคารอะมีหลังอาคารอยู่ หลังอาคารจะมีกล่องตั้งอยู่มี red dot อยู่สองอันที่กล่อง เอ้ย เอ็ม ยี่สิบสี่ เล่นดีไหมไม่เอาดีกว่า แบกลูกเขียวล้วนดีกว่าแต่มันอยู่ข้างเอทเลยนะ ครบเซตเลยนะ ไปเข้าวงต่อไปกันดีกว่า จะเข้ารถไปหรือว่าบินไป เอารถไปด้วย บินปีนน้ำมันมีครึ่งถังนะ ตรงไปเลยพี่ ส่งไปเลยให้ผม mark บ้านที่รู้สึกว่าปลอดภัยไหม เอาบ้านเล็กๆก็ได้นะปลอดภัยเนี่ยบ้านเล็กๆอ่ะ
ถ้าที่ mark เพื่อนมันไปก็โอเคแต่ถ้าที่ mark เพื่อนมันไม่ไปนี่ก็อีกเรื่อง
งั้น mark ให้เพื่อนมาหลังใหญ่เลย ขวาเพื่อนขวา ไม่เลี้ยวไอ้สัตว์ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวมานี่ <laughs> ผมจะให้มันไปหลังใหญ่ขวามันไม่เอา <laughs> มันยอมมาหลังเล็ก นั่นนะไอ้หลังบนตึกกันอะ แถวนี้อ่ะ โอเคอยู่ คล้ายๆที่ผมกับมดมาตายแถววันนั้นเลย
A few moments later.
ไม่แตกหรอกโอ่งมาทำจากอะดาเมนเทียมพี่ <laughs> มีวงหนีด้วย เราต้องย้ายไปเข้าวงอ่ะ ออกซ้ายได้อยู่อ่ะออกซ้ายได้อยู่มาเล่นหลังเนินนี้ได้อ่ะ เอาไงดีไปเลยไหม ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย บ้านใหญ่เห็นรถออกซ้ายเป็นคันหนึ่งนะ
ยังยังยังอยู่ในห้องน้ำ
ออกมาออกมาคันหนึ่งน่าจะคนละตีมั้ง อุ้ยรถถัง พี่รถถังว่ะบ้านใหญ่ อ้อมไปหลังบ้านแล้วรถถัง
ยังยังมีคนนะ
เห็นแล้วแล้วแล้ว ตรงนี้เลย เราไปยัง
อืม
เราจะไปยัง เพื่อนปลอดภัยไหมเพื่อนยังปลอดภัยอยู่เราออกซ้ายไหมอ่ะขวาเหรอ นึกจะออกซ้ายล้อมไว้ เพื่อนไอ้นนลงซ้ายแล้วแต่ว่า ยึดยอดอ่ะ เอ้ กูดเก่งกูดเก่งกูด ไม่ต้องห่วงมากผมห่วงตรงนี้เถอะ หลังรั้วหลังรั้วข้างมาเขียวเลยหลังรั้ว รถมาขวาระวัง รถออกไปแล้วนะรถออกไปแล้วนะ รถไปละ
มาเขียวล่วงไปแล้ว
โอเค มันมีสองตัวนะตายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้อีกตัวอยู่หลังกำแพง วิ่งอ้อมเข้าวงก่อน เฮ้ยยอดมีคนไหมเนี่ย ยอดมีคนยอดมีคนยอดมีคน
ยอดมีคน มึงก็ถอยออกมาสิ ตรงโน้นยังใส่กันอยู่เลย
โดดนะยอดโดดแล้วนะยอดโดดแล้วนะ
โอเคเห็นแล้ว เรียบร้อยยอดลง
โอเคโอเคกูด
เก็บไปยอดก่อน รุนมีเพื่อนเปล่า
ไอ้ยอดผมเห็นคนเดียวนะ ประมาณว่าลงได้คนเดียวอ่ะ
โอเคตายตายไปยอดตาย
งั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกไปแป๊บหนึ่งฝากตัวด้วย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Five minutes later.
วงกำลังจะตาย
กูตายแล้ว
เอ้าไม่เหลือผมคนเดียวอ่ะ
เพื่อนชาร์จ
โถ่เอ้ย ชาร์จบ้านเนี่ยเหรอ
เออ
วงอย่างแรงเลย และชาร์จตอน
เปียต่อ
ชาร์จตอนที่ผมนอนตายอยู่ด้วยนะ
อืม
เอื้อ